เช็คระยะสองหมื่นสองพันโลเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้เขาจะออกมา พูดถึง เช็คระยะสองหมื่น สองพันโลว่าผมต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะเออ พอดีไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะพอดี เป็นช่วงฝึกงานใกล้เสร็จงานก็จะเยอะนิดหน่อยนะ แต่ก็มีเวลามาทำช่องต่อแล้วฮะ ก็ดูกันไปแบบยาวๆนะเออ ก็ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ <coughs> เราจะมาพูดว่า อะไรนะ เช็คระยะสองหมื่นสองพันโลเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะ มีประมาณสักหกเจ็ดอย่างนะและอย่างแรกที่เปลี่ยนเลยก็คือน้ำมันเครื่องกับกล่องน้ำมันเครื่องนะที่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็ไปอย่างที่สองเนาะอย่างที่สองที่ต้องเปลี่ยนก็คือ กรองอากาศนะเออ ดูรถกันมาเลย ช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นหวัดนะถ้า เสียงเปลี่ยนก็ ขออภัยด้วย แล้วก็ไปอย่างที่สี่เลยก็คือ พวกน้ำมันหล่อเย็นกับ ไอ้ น้ำมันเบรกนะที่ต้องเปลี่ยน อันนี้คือศูนย์แนะนำนะ แล้วก็ผมได้ความรู้ใหม่มาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกินสองหมื่นโลขึ้นไปแล้วประกันเครื่องศูนย์เขาจะขาดนะ เหมือนประกันเครื่องศูนย์เขาประกันให้แค่สองหมื่นโลเฉยๆถ้าเกินสองหมื่นโลขึ้นไปก็คือประกันเครื่องขาด จะไป service ที่ศูนย์หรือไป service ที่ไหนก็ มีค่าเท่ากันนะเออต่อไปผมก็น่าจะ service นอกคงไม่ service ศูนย์ละเพราะว่าผมคิดว่าศูนย์มัน ค่อนข้างค่อนข้างแพงนะ แล้วก็อย่างนี้นะอย่างที่ห้ามา อย่างที่ห้าที่ผมต้องเปลี่ยนก็คือผ้าเบรกนะ แล้วก็อย่างที่หกก็คืออะไรวะลืมลืมละ ลืมลืมเฉยเลย อย่างที่หกเป็นการไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่เป็นการตั้งวาล์ว เดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อนทันไฟแดงไหมเนี่ย ทันทันอยู่ห้าวิ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอ้ รถผมจริงปะเนี่ย คือแม่งดับในปั๊มเฉยเลย แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปถ่ายน้ำมันเครื่อง เอ้ยพยายามไปเช็คระยะที่ศูนย์นะ เดี๋ยวไปซื้อของแป๊บนึงนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่ขี่รถได้หายคิดถึงแล้วก็มาพูดถึงอันนี้เล็กน้อยเนาะ เป็นการให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย Civic เอฟ เค นี่มันสวยจริงๆ อะไรกันครับเนี่ย คือไม่ได้ลงคลิปมาสี่วันนี้คนยอดคนดูคลิปนี้ก็ อาจจะตกลงไม่ถึงเหลือประมาณนักยี่สิบสามสิบนะ ปกติคนก็จะไม่ค่อยดูอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าผู้ติดตามพันสี่สิบคนนี่หายไปไหนนะ ดูกันไม่กี่คนนะ สงสัยแบบกด กด subscribe แต่ลืมกดสั่นกระดิ่งไง อื้อเขาเลยพลาดสิ่งดีๆไปไง อื้อทำไมกูขี้โม้จังวะ แม่งคุยคนเดียวอีกอะอะไรกันครับเนี่ย ก็หลังจากคลิปนี้ไปก็อาจจะมีออกทริปเนาะออกไปเขาค้อรอบแล้วออกไม่ถึง ไปไม่ถึงเขาค้อนะไปแค่ภูผาหมอกปะเออมันก็จะอยู่ ต้นไอ้เขาเรียกตีนเขาเขาค้อเนาะ เออก่อนขึ้นเขาค้อนั่นเอง ก็หลังจากนี้อาจจะมีทริปเล็กๆน้อยๆนะก็ฝึกงานเสร็จแล้วก็เหลือแค่ทำวิจัยนะ แล้วก็ผมก็ถ้าวิจัยเสร็จก็เป็นการจบการศึกษาที่ดีนะระดับปริญญาตรีนั่นเองเออ อยากจะจบแย่อยู่แล้วนะ โหพี่แกโอ้ยโอ้โหลุง ออกงานนี้ผมก็ จะลงไปคุยกันลากมะม่วงเอาดิ โอ้ กระตุกเลยเมื่อกี้ อ้าวเหี้ย ออกไปแบบจะดับอีกวะเนี่ย รอออกไปซื้อของแป๊บนึงฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเช็คระยะที่ศูนย์กันนะอื้อ